สวัสดีครับ มาพบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม มื้อนี้ก็ตำคือเก่าครับผมตำปลาหมึกได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยโห ได้ปลาหมึกมาปลาหมึกน้อยห้าตัวตัวใหญ่กินหลายแล้วมันหยาบครับบ่ไหวครับ เอาเอาเด็กน้อย หมึกเด็กน้อยนะครับนะครับ ตำแบบบ่ได้บ่ได้ซอยบ่ได้หั่นครับตำหมึกล้วนๆเลยใส่มะเขือครับ มาครับก็มีแคบหมูมีผักอันเก่าเฮาครับ เดี๋ยวห้าบาทคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> อยู่หอพักคือเก่าครับ มาครับแซ่บนำกันครับผม ข้าวเย็นได้มื้อนี้ ข้าวเย็นเอ็นตึงบอกเขาจะว่า เผ็ดคือเก่าครับพี่น้อง อืม บ่ต้องซอยเลย แคบหมูอันนี้ อืม จะได้ลวกนานไปหน่อย เลยเหนียว ใส่หน่อไม้นำครับ ตำเองแซ่บเอง อืม อืม ผักแพรว <laughs> เผ็ดจี๊ดจ๊าดคือเก่าครับ กินบ่สุภาพ หรือว่าจาบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ <laughs> ลวกนาน <laughs> ย่านแต่มันบ่สุก ที่ไหนได้โหดมืดเลยว่ะ อื้อหือ แซ่บพี่น้อง อื้อหือแซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้อง กึดกึดกึดอยู่พี่น้อง ให้แล้ว เผ็ด ถ้าบ่เผ็ดมันบ่แซ่บพี่น้อง มันเป็นจุลุยอยู่นะครับ อื้อหือ โอกาสหน้าเดี๋ยวบ่บ่ต้องล่วงนานบัดนะ อื้อหือ โอ้ย เผ็ดได้พี่น้องเอ้ยจะว่าบ่เผ็ดนะ อืม สวัสดีครับ ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามาติดตามรับชมช่องอีสานพลัดถิ่น เจนจิ Channel ครับผม ไปแล้วครับผม